ว่าการสร้างคุณค่าให้แก่ตัวเอง ว่าเราจะทำอย่างไร สิ่งที่สำคัญสิ่งที่คุณครูถาต้องพัฒนาก็คือการตัดต่อวิดีโออันดับแรกนะคะ การทำคลิปการตัดต่อวิดีโอ ซึ่งตอนนี้กำลังเรียนรู้ แต่ก่อนนี้ไม่เป็นเลย ไม่รู้เรื่องทำไม่ได้นะคะ ก็ตอนนี้ก็ฝึกแล้วก็ทำได้ แต่ยังไม่เก่งเท่าไหร่ฉะนั้นตรงนี้ต้องฝึกเพิ่มขึ้นนะคะ ต้องฝึกเพิ่มขึ้น และทักษะการขาย ทักษะการขายหรือว่าทักษะการปิดการขาย ตอนนี้เราก็ต้องฝึกฝนแล้วก็เรียนรู้เกี่ยวกับทักษะการพูด การพูดเรารู้สึกว่าบางทีเนี่ยเราพูดจาวกวนอยู่ เราต้องไปฝึกทักษะการพูด การไลฟ์สดนะคะ การไลฟ์สดด้วยวิธีต่างๆ ตอนนี้ก็กำลังเรียนรู้เหมือนกันนะคะเราต้องฝึกให้มากพอ การทำซ้ำๆใช่ไหมคะ โค้ชอุปาบอกว่าทำซ้ำๆทำบ่อยๆ เดี๋ยวก็เก่งอันนี้ก็เป็นกำลังใจที่เราต้องฝึกทำเพราะว่าก็จะเก่งขึ้นเหมือนเพื่อนๆนะทีนี้นี่สิ่งที่เราสำคัญก็คือพลังภายในแล้วก็ทั้งภายนอกใช่ไหมคะ ภายนอกเรื่อง skill ต่างๆ ทั้ง 3 ข้อที่พูดมาแล้ว ส่วนภายในนี่ยังเป็นคนที่กล้ากลัวหรือว่าขาดความมั่นใจ ฉะนั้นเราต้องมาฝึกตัวเองก็คือต้องฝึกสมาธิให้มากขึ้น แล้วก็ฝึกการโปรแกรมจิตนะคะหรือว่าขอบคุณตัวเอง รักตัวเองให้มากขึ้น มันก็จะมีพลังภายในให้แข็งแกร่งขึ้นใช่ไหมคะค่ะ ตรงนี้เราก็กำลังฝึกอยู่ฝึกนะคะ แต่ก่อนนี้ไม่ค่อยได้สนใจตัวเอง เพราะอะไรเพราะว่าอาจจะมีหน้าที่รับผิดชอบหลายอย่างเนาะเราก็จะสนใจคนรอบข้างดูแลนะคะ ใส่ใจแล้วก็ไม่ได้ใส่ใจตัวเองเลย ก็บอกว่าให้คนอื่นมีความสุข เราก็มีความสุขแล้วในความคิดของเราแบบนี้ แต่ทีนี้ก็หันมาเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะเปลี่ยนแปลงตัวเองก็คือดูแลตัวเองและรักตัวเองให้มากขึ้น เพื่อที่จะสร้างพลังให้แก่ตัวเอง ในการที่เรารักตัวเองให้มากขึ้น เราก็จะสร้างคุณค่าหรือว่าทำให้เรานี้ส่งต่อความรักที่เรามีต่อตัวเองนี่ให้คนอื่นได้ดียิ่งขึ้น อันนี้ก็ได้ฟังจากหลายๆ คนที่พูดนะคะ เราก็พยายามที่จะพัฒนาแล้วก็รักตัวเองให้มากขึ้น เพื่อจะมีพลังภายใน เพื่อจะผลักดันส่งต่อความรู้หรือว่าอะไรดีๆ ให้แก่ผู้คนได้มากยิ่งขึ้นค่ะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบนะคะแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ที่รับชมนะคะ ขอบคุณคุณจอย แล้วก็ขอบคุณคนที่มาฟังย้อนหลัง ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ